สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุลมในหัวข้อส่องคนรักเก่านะคะ ก็จะเป็นการอัปเดตพลังงานนะคะสำหรับคนที่ ยังมีคนเก่าป้วนเปี้ยนวนเวียนหรือว่าอยากจะรู้ความเป็นมาความเป็นไปนะของเขาความรู้สึกนึกคิดแนวโน้มความสัมพันธ์อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เป็น random นะมันไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะคะ และพลังงานสามารถสลับข้างกันได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่านำคำทำนายไปซีเรียสนะคะ ดูเป็นเพียงแค่ guideline หรือแนวทางจะดีที่สุด 3 เดือน 6 เดือนปีหนึ่งเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้อยากจะกดเข้ามาดูก็แปลว่าพลังงานของเรานะคะ เชื่อมโยงถึงกันได้ณเวลานั้นๆนั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็ใครนะคะที่อยากจะสนับสนุนนะคะช่องนี้นะคะ สามารถโอนมาโดยตรงได้ที่เบอร์บัญชีด้านล่างนี้เลยนะคะ จะแปะสลิปหรือไม่แปะก็ได้แล้วแต่เลยนะคะ ที่ผ่านมามีคนแปะสลิปมาออมก็ ขอบคุณหลังไมค์กันเป็นที่เรียบร้อยนะคะ อัปเดตยอดตอนนี้นะคะ 1,276.28 บาทนะคะสำหรับเงินสนับสนุนช่องนะคะ ต้องขอบคุณล่วงหน้านะคะสำหรับ ทุกๆคนนะคะที่ให้การสนับสนุนนะคะ ทีนี้ใครอยากนะคะอยากจะได้เซตณหน้าทองไปใช้นะเซรั่มและสบู่ณหน้าทองนะคะ จดอย.เรียบร้อยแบรนด์ Go Angel 88 นะคะแบรนด์ออมเองนะคะ ตอนนี้ซื้อ 2 ชิ้นแถมสีผึ้งปฐมังหน้าทองนะจ๊ะ อาจจะไม่ค่อยชัดเพราะเป็นกล้องหน้าเนาะแถมสีผึ้งปฐมังหน้าทองนะคะ ได้ไปเลย 3 ชิ้นนี้นะคะ ในราคา 429 บาทนะคะ ค่าส่ง 50 บาท ใครสนใจโปรนี้นะคะ ก็ลองดูใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ก็เอาไปใช้เป็นผลิตภัณฑ์ปกติได้เลยนะคะ เอาละจ้ะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ก่อนอื่นขอดูก่อนนะว่า ชาวธาตุลมกับคนเก่าปัจจุบันเป็นยังไงบ้างค่ะ ชาวธาตุลมที่มาดูคลิปนี้กับคนเก่านะคะ เป็นยังไงบ้างจ๊ะตอนนี้ ในบางเคสเนี่ยมีการบล็อกปิดกั้นนะคะ หรือการปฏิเสธไม่เปิดใจนะคะ มีการสงวนท่าที มีความนิ่งบ้าง แต่ความผูกพันและความคิดถึงยังอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วภายใต้ สถานการณ์นะคะ หรือภายใต้สิ่งที่เรามองเห็นว่าเหมือนจะเรียบเฉย เหมือนจะนิ่งเฉย เหมือนจะสงวนท่าทีเนี่ย แต่จริงๆอ่ะข้างในเนี่ยมันมีความผูกพันอยู่ในนั้นนะคะ แล้วก็มีความคิดถึงกันอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วสถานการณ์บางเคสเนี่ยจะยังมีการดีลกันในเชิงตัวเลือกทางเลือกอยู่นะคะ หรือว่าดีลกันในลักษณะที่แบบมันเป็นครอบครัว มันมีความผูกพัน มันมีการเงินการทองข้องเกี่ยวกันก็ได้นะคะ แต่ในบางเคสเอามองว่าน่าจะเป็นการบล็อกปิดกั้นแล้วก็นิ่งเฉยกันไป แล้วก็ค่อนข้างคิดถึงกันอยู่ยังผูกพันกันอยู่อะไรเงี้ยแต่สงวนท่าทีนะคะ สถานการณ์เป็นประมาณนี้นะคะ ต้องบอกว่าคิงเหรียญและ10เหรียญที่ขึ้นมาโชว์ตรงนี้มันบ่งบอกได้เลยว่าพวกคุณน่ะมีความแบบ เหนียวแน่นกันอยู่นะคะในเรื่องงานเรื่องเงินหรือว่าเหนียวแน่นกันด้วยเรื่องของความ ผูกพันนะคะที่มันปึกจริงๆนะคะ เอาละค่ะคนเก่าของชาวธาตุลมตอนนี้เขารู้สึกกับคุณยังไงคะคนเก่าของชาวธาตุลมตอนนี้เขารู้สึก กับธาตุลมยังไงบ้าง มีไพ่ชาวธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุมนะ เขารู้สึกยังไงบ้างกับคุณนะก็ จริงๆเขาก็ดูเป็นตัวของตัวเองแหละนะคะแล้วก็อยู่ในภาวะของการที่งานยุ่งงานเยอะนะคะวุ่นวายกับเรื่องคนหรือว่า รู้สึกสับสนวุ่นวายใจนะคะยังไงก็แล้วแต่นะ แต่ยังไงยังไงซะเขายังดูมีความเป็นตัวของตัวเองนะคะเพราะว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะอาจจะเป็นคนเอาแต่ใจบ้างนะคะหรือว่ามีความคิดที่เป็นตัวของตัวเอง แบบที่กลั่นกรองแล้วอะไรเงี้ยนะคะแบบใช้สมองใช้เหตุใช้ผลอะไรเงี้ยเพราะนั้นความรู้สึกของเขาก็จะออกแนวแบบมี safe zone ค่ะมี safe zone ที่ ยังเป็น เขายังรู้สึกว่าต้องการที่จะได้พื้นที่ safe zone ที่จะได้เป็นตัวของตัวเอง นะคะ แต่ภายใต้ความเป็นตัวของตัวเองของเขาภายใต้ความคิดความเอาแต่ใจของเขาอะไรต่างๆที่เขาเป็นเนี่ย ออมมองว่าจริงๆเขาแอบหวงแหนความสัมพันธ์นี้อยู่เหมือนกันนะ แต่เขาแค่ไม่ชอบเวลาทะเลาะกันแต่เขาแค่ไม่ชอบเวลาที่มันมี อะไรหลายๆอย่างแบบความคิดไม่ลงรอยทัศนคติไม่ลงรอยเขาไม่ชอบประเด็นเหล่านั้นเพราะว่าเขามีความเป็นตัวของตัวเองและแอบเอาแต่ใจไง นะคะก็เลยเป็นพลังงานในเชิงเขาน่าจะรู้สึกในลักษณะที่ยังพูดไปและก็ยังรู้สึกหวงแหนความสัมพันธ์นี้อยู่เหมือนกันค่ะ ภาพใหญ่ความรู้สึกของเขาคือต้องการ safe zone หรืออยากมี safe zone เพื่อที่จะ ได้เป็นตัวของตัวเองเพื่อที่จะได้แบบมีความคิด ความอ่านเป็นของตัวเองนะคะ พูดง่ายๆก็ออกแนวมีกำแพงกับคุณเหมือนกันอะประมาณนั้นน่ะนะ แล้วเขาคิดที่จะทำยังไงกับชาวธาตุลมคนเก่าของชาวธาตุลมคิดที่จะทำยังไงคะ มีไพ่ชาววันอาทิตย์แล้วก็วันพฤหัสนะคะ คนเก่าของชาวธาตุลมเขาคิดที่จะทำยังไง ออมมองว่าเขาคิดที่จะทักหาเหมือนกันนะเช่นถ้าพวกคุณมีลูกมีเต้า มีความเป็นพ่อของลูกแม่ของลูกนะคะหรือว่ามันมีการดูแลกันและกันใดๆก็แล้วแต่ในทิศทางใดทิศทางหนึ่งที่ออมพูดไปอะนะคะหรือถ้าพวกคุณเนี่ยทำงานด้วยกันทำมาค้าขายด้วยกัน นะคะเกี่ยวข้องเรื่องงานเรื่องการ support สนับสนุนกันออมมองว่าเขาก็น่าจะอยากทักหาคุณอยู่นะคะน่าจะมีข้อความคิดที่จะทักหาคิดที่จะส่งข้อความ นะคะ แต่ว่า สิ่งที่เขาคิดจะทำเอามาว่าโดยหลักใหญ่ ออมรู้สึกได้ว่าเขาก็อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ต้องไปสนอกสนใจด้วยนะคะเช่นงานใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆนะคะคุณแม่ ผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะหรือจะเป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆก็ตามนะคะ ออมมีความรู้สึกว่าเขาเองก็ มีอาการในลักษณะของการ ให้เวลานะคะกับสิ่งเหล่านั้นด้วยเช่นเดียวกัน นะคะแต่สิ่งที่เขาจะทำกับคุณคือเป็นการลักษณะแบบในเมื่อคุณยังเป็น ใครสักคนหนึ่งที่เขาก็ยังรู้สึกดีต่อใจอยู่นะคะคำว่าดีต่อใจในที่นี้ออมอ่านไปแล้วนะแม่ของลูกพ่อของลูกก็ได้นะคะหรือมีการ support สนับสนุนหรือดูแลหรือทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยทำให้เขาคิดที่จะทักหา นะคะคิดที่จะพูดคุยคิดที่จะทักหา แล้วออมมองเห็นทิศทางนะคะว่าเป็นไปได้ว่าข้องเกี่ยวกันด้วยเรื่องงานหรือการดูแลกันมันก็เลยทำให้เขาคิดที่จะ ได้ทักหาคุณได้ อาจจะเป็นการปลุก ในบางเคสเท่านั้นนะคะเป็นการปลุกถ่านไฟเก่านะคะในบางเคสเท่านั้นนะคะ เป็นการปลุก คิดที่จะปลุกถ่านไฟเก่าให้มันคุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้ามันไม่ใช่ในทิศทางนั้นจะเป็นเรื่องงานเรื่องการดูแลการสนับสนุนกันอะไรอย่างนี้นะคะ ขอดูการ take action หน่อยค่ะ คนเก่าของชาวธาตุลมเขาจะ take action ยังไงกับคุณ การ take action การ take action มันจะออกเป็น friend zone สักนิดหนึ่งนะเพราะว่า เนื่องจากอะไรอะเนื่องจากว่า ก่อนหน้านี้มันมีการแตกหักมันมีเรื่องทิฐิมานะมันมีความเข้ากันไม่ได้อยู่ นะคะซึ่งทุกวันนี้เขาก็ยังเสียใจอยู่ นะคะจากอดีตที่มันเคยแตกหักกันหรือเกิดเหตุการณ์ที่แบบ toxic อะไรเงี้ยเอามองว่าเขาเหมือนกับ ถ้าเป็นไปได้นะคะเขาก็เหมือนอยากที่จะ เห็นอะไรที่มันดีขึ้นน่ะถ้าเดิมทีเอาชนะกันถ้าเดิมทีความสัมพันธ์ toxic นะคะเอามองว่าเขาก็คงเสียใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเหล่านั้นเหมือนกันอยากจะ เห็นอะไรที่มันดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเขาจะ take action ยังไงน่าจะเป็นออกในแนว friend zone หรือการทำบางสิ่งบางอย่างเอ้ย ให้มันดีกว่าเดิมดีไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า เขารู้สึกว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขา move on ไปไม่ได้เอาออกจากหัวไม่ได้รู้สึกได้เลยว่ามันติดพันนะคะติดพันผูกพันยึดติด เสียใจที่แบบ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ก็ได้นะ อยากเห็นสถานการณ์ดีขึ้นค่ะ การ take action ของเขา นะคะ อยากเห็นสถานการณ์ดีขึ้น ด้วยวิธีอะไรอะขอดูนิดนึงนะ แล้วเขาจะทำอะไรไหมเห็นแต่ความทุกข์ใจเห็นแต่การตัดไม่ได้ขายไม่ขาดนะคะ แล้วเขาจะ take action อย่างไรหรอ อาจจะเป็นลักษณะของการ ประคับประคองสถานการณ์ในเชิง เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีเป็นเพื่อนร่วมห้องร่วมชั้นเรียนที่ดีนะคะ หรือว่ามีการใส่ใจสนใจอยู่บ้าง นะคะ แต่ มันจะออกไปในแนวเงียบๆสักนิดนึงอะเพราะฉะนั้นแสดงว่าการ take action ของเขาอะจะยังมีระยะห่างอยู่ เพราะว่าตัวเขาเองก็มองว่าแม้ว่าเขาจะอยากเห็นอะไรดีขึ้น นะคะ เสียใจกับอดีตที่มันเป็นแบบนั้น แต่เขาเองก็คงจะมีเรื่องที่ต้องไปมุ่งมั่นอย่างที่อำพูดนะ เรื่องการงาน เรื่องการพัฒนาตัวเอง มันบ่งบอกว่าเขาเองก็ยังไม่ได้พร้อมเรื่องความรักสักเท่าไหร่ เขามีสิ่งที่จะต้องไปประคับประคองไปทำ มันเลยทำให้การ take action ของเขาจะค่อนข้างเงียบๆกับคุณหน่อย แต่ในบางเคสอาจจะเห็นเขาแบบ โผล่มาดูมีอาการสนใจคุณบ้างอะไรเงี้ยนะคะ เป็นบางเคสจริงๆ เพราะส่วนใหญ่จะค่อนข้างเงียบ นะคะ จะค่อนข้างเงียบ เนื่องจากไปสนใจ เรื่องงานเรื่องการของตัวเองอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นการ take action จะออกในแนว friend zone หรือเพื่อนหรือทำบางสิ่งบางอย่างให้มันดีกว่า เดิมนะคะ อยากจะทำให้มันดีกว่าเดิม เกือบร่วง อ่ะ งั้นถามค่ะว่า แสดงว่าจริงๆแล้วคนรักเก่าของชาวธาตุลมเนี่ย เขาอยากจะเป็นอะไรกับคุณคะ คนรักเก่าของชาวธาตุลมจริงๆแล้วเขาอยากจะเป็นอะไรกับคุณ มีไพ่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ สิ่งที่เขาซ่อนไว้หรือเป็นสิ่งที่เขารู้สึกว่า เขา เก็บเงียบไว้หรือแอบซ่อนไว้มันคือความรู้สึกที่ ผูกพันน่ะ อยากให้มันมีโอกาสอะไรบางอย่างนำพานะคะ ให้พวกคุณได้กลับมา เฮ้ยแบบ มีอะไรดีๆ มีความรู้สึกดีๆร่วมกันอีก เขาอยากจะเป็นอะไรกับคุณ ออมมองว่า อะถ้าให้พูดตรงๆ อาจจะอยากในถึงขั้นว่าเป็น commitment กันอีกครั้งกลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้ง หรือกลับมาสนิทแน่นแฟ้นกันอีกครั้ง แต่ว่าเขาทำได้แค่ซ่อนมันไว้ เป็นความอยากที่เขาซ่อนไว้อะ เขาอยากให้มีมิตรภาพดีๆ สนิทแน่นแฟ้น ผูกพันกันใหม่ แต่บางคนเขาก็ต้องการปฏิสัมพันธ์กับความสัมพันธ์นี้ในลักษณะ อบอุ่นแน่นแฟ้นสนิทกันแต่ไม่เปิดเผยนะคะ เพราะฉะนั้น บางเคสเขาอยากให้คุณเนี่ย สนิทกับเขาแบบเป็นความลับ นะคะ สนิทกันเป็นคนที่แบบเฮ้ยรักใคร่ชอบพอกันแบบเป็นความลับหรือในบางเคสก็คือเขาแอบซ่อนความรู้สึกที่แบบ โหยอยากกลับมาคบกันหรืออยากให้สนิทกันมากๆเลยแต่ฉันซ่อนความรู้สึกไว้อะไรเงี้ยนะคะ เนี่ยเหมือนอยากแสดงความรู้สึกอยากขอโทษอยากให้มีการให้อภัยกันอยากให้มันดีอ่ะ ออมมองว่าคนคนนี้ค่อนข้างที่จะอยากเห็นบรรยากาศที่มันดีนะคะ สรุปไม่งงใช่ไหมเขาอยากเป็นอะไรกับคุณก็คือ เป็นความสัมพันธ์ที่สนิทแน่นแฟ้นในที่ลับหรือเขาแอบคิดว่าอยาก ให้มันสนิทกันอยากให้ความสัมพันธ์มันดีจริงๆอยากถึงขั้นเป็นแฟนคอมมิตเมนต์อะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นดูก่อนว่าแล้วอย่างนี้เป็นไปได้ไหมที่พวกคุณจะกลับมาคบกันใหม่นะคะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมกับคนเก่าของคุณมีโอกาสไหมที่จะกลับมาคบกันใหม่คะ มีโอกาสที่จะกลับมาคบกันใหม่ไหม มีไพ่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ โอกาสที่จะกลับมาคบกันใหม่ ก็เป็นไปได้ว่ามันจะเป็นอะไรที่ไปไปมาๆนะเช่นพวกคุณเนี่ยยังมีการเฝ้ารอมองดูความสัมพันธ์นี้อยู่ในลักษณะที่จะได้มาหันหน้ามาคุยกันในลักษณะที่จะได้คืนดีกันในลักษณะที่จะได้มีดีลอะไรบางอย่างอย่างที่พูดไปค่ะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินก็ได้นะคะหรือว่าการที่พวกคุณจะได้หันหน้ามาคุยกันจริงๆในการที่จะได้มาพัฒนาความสัมพันธ์อีกครั้งแสดงว่าเป็นไปได้ค่ะว่าพวกคุณอาจจะได้กลับมา ไปไปมาๆระหว่างกันหรือได้กลับมาพัฒนาความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่ง อย่างน้อยๆให้มันได้หันหน้ามาคุยกันอย่างน้อยๆได้มีข้อตกลงหรือมีดีลอะไรร่วมกัน แต่ว่าอาจจะต้องรอก่อนนะคะมันมีไนท์เหรียญแปลว่ามันจะช้าแหละมันไม่ได้รวดเร็วหรอก นะคะแต่ว่าไนท์ไม้เนี่ยมันบ่งบอกถึงเป็นไปได้ว่าพวกคุณอาจจะได้เดินทางไปมาหาสู่กันหรือได้พัฒนาความสัมพันธ์นี้อยู่แต่ว่า อาจจะต้องรอดูไปก่อนนะคะแสดงว่ามีเกณฑ์อะนะ แต่อาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นคบกันขนาดนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นต้องดูนิดนึงว่า แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ คนรักเก่าของชาวธาตุลม แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคต มีไพ่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ จริงๆออมจะหยิบแค่4ใบทั้งหมดแต่ว่ามันดันติดขึ้นมาแล้วมันดันเป็นไพ่คู่ด้วยอ่ะ มีไพ่คู่ขึ้นนะคะควีนถ้วยคิงถ้วยตรงนี้นะ แสดงว่าเขาอยากจะบอกว่า หรือจักรวาลอยากจะบอกว่าจริงๆพวกคุณมีความเป็นคู่กันอะ มันคือพลังงานมีความแพ้ทางกันหรือมีความเป็นคู่กันอยู่ นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์จะมีเรื่อง บางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ในลักษณะของเป็นข้อความ เป็นการสื่อสารเป็นคำพูดเป็นอะไรก็ตามนะคะที่อาจจะทำให้พวกคุณ แพ้ทางกันและกันได้นะคะเป็นการกระทำเป็นคำพูดเป็นสถานการณ์ก็ได้นะเนื่องจากมันยังมีการสนใจกันอยู่หรือว่ามีแรงดึงดูดต่อกันอาจจะได้มีการเป็นห่วงเป็นใยนะคะมีการอุปถัมภ์ค้ำจุนหรือว่า มีการ สื่อสารการพูดกันอะไรต่างๆนะคะที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย ยังได้ไปกลับๆระหว่างกันหรือว่าทำให้อย่างน้อยๆก็ได้กลับมาแสดงออกทางความรู้สึกซึ่งกันและกันได้กลับมารักกันใหม่หรอได้กลับมาเป็นห่วงเป็นใยกันใหม่หรออะไรเงี้ยแต่ strength บ่งบอกว่ามันยังไม่ง่ายมันยังเป็นอะไรที่ ต้องดิวด้วยสติอยู่นะคะดิวด้วยสติปัญญา นะคะเพราะว่าอาจจะยังมีคนเจ้าแง่แสนงอนอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะคะแต่ด้วย วาทศิลป์นะคะการพัฒนาตัวเองในการที่จะปรับตัวเข้าหาอีกคนเนี่ยจะเป็นประการด่านสำคัญที่จะทำให้เกิดเป็นการสนทนาการพูดคุยหรือเกิดสถานการณ์อะไรบางอย่างนะคะ ก็เป็นแนวโน้มที่ว่าดีที่ค่อนข้างดีนะคะสำหรับออมนะ ทีนี้เรามาดูชาวธาตุลมนิดนึงนะแล้วชาวธาตุลมตัวคุณรู้สึกยังไงกับคนรักเก่าของคุณค่ะชาวธาตุลมตัวคุณเองอะรู้สึกยังไงกับคนรักเก่าของคุณ อุ๊ปส์ มีไพ่ชาวกันนะคะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแล้วก็ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม ชาวธาตุลมตัวคุณละรู้สึกยังไง ตัวคุณมีพลังงานในลักษณะที่ก็มีเหตุผล มีความเป็นตัวของตัวเองเหมือนกันมีจุดยืนที่ชัดเจนเหมือนเขาเลยนะเพราะตอนแรกที่ออมทำนายไว้ว่าเขาเองก็ค่อนข้างที่จะ เหมือนกับรู้สึกกับคุณในลักษณะมีเหตุมีผลนะคะมีไพ่คู่ คิงดาบควีนดาบด้วยนะ คือทั้งคุณและเขาคงมีความเป็นตัวของตัวเองกันแหละผมว่านะ ชาวธาตุลมก็รู้สึกเช่นนั้นคุณก็มีจุดยืนเหมือนกันของคุณ นะคะแล้ว เหมือนกับ จริงๆชาวธาตุลมเองก็อาจจะเป็นพวก introvert หรือชอบสันโดษสักนิดนึงอะนะคะก็เลยทำให้การถ้าเกิดว่าเขาจะเข้ามาเล่นๆหรือเข้ามาในเชิงแบบไม่จริงจังมันน่าจะทำให้คุณรู้สึกแบบ ไม่โอเค เพราะว่าคุณรู้สึกว่าฉันไม่อยากจะเสียเวลาไปกับความสัมพันธ์เล่นๆหรือไม่ได้อยากจะเสียเวลากับการคุยเล่นคุยหัวนะ ฉันจริงจังนะถ้าจะจริงจังก็คือมันก็ต้องจริงจังมันไม่ใช่เล่นๆนะเพราะฉะนั้นชาวธาตุลมก็จะรู้สึกในลักษณะของการคาดโทษหรือคาดคั้นหรือว่ามีกำแพงหรือมีจุดยืนเช่นเดียวกัน นะคะ บางทีความสัมพันธ์เนี้ยถ้าเกิด มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะที่ มีคนใหม่ๆเข้ามาอะไรเงี้ย มันก็อาจจะทำให้ชาวธาตุลมรู้สึกแบบ ไม่ค่อยโอเคก็ได้กรณีถ้าเขามีคนใหม่ๆเข้ามา คุยเล่นคุยหัวกับเขาอะไรเงี้ยชาวธาตุลมอาจจะรู้สึกว่า ถ้าอย่างเงี้ยฉันก็ไม่ค่อยโอเคเพราะฉันก็มีจิตใจนะฉันก็หึงหวงเป็นฉันก็หงุดหงิดเป็นนะอะไรเงี้ยนะคะแต่ ถ้าชาวธาตุลมเป็นฝ่ายมีคนคุยอ่ะ ออมมองว่าชาวธาตุลมก็อาจจะบอกว่าก็เป็นสิทธิ์ของฉันไหมฉันก็อยู่คนเดียวฉันก็ไม่ได้มีใครฉันจะคุยเล่นคุยหัวกับใครมันก็เป็นสิทธิ์ของฉัน ก็จะมาหึงหวงอะไรกับฉันมันก็ไม่ได้อะไรเงี้ยนะคะแต่ภาพรวมๆเลยออมมองว่าชาวธาตุลมค่อนข้างที่จะ เป็นตัวของตัวเองแล้วเหมือนกับไม่เอาความสัมพันธ์เล่นๆเพราะว่าคุณไม่มีเวลาเพราะว่าจริงๆคุณน่ะรักสันโดษไงพอรักสันโดษปุ๊บ introvert เนี่ยคุณก็บอกว่าไม่ได้อยากจะเสียเวลาไปกับเรื่องอะไรที่มันจะล้อเล่นนะคะ คุณก็เลยเหมือนตั้งแง่ตั้งดาบกับเขาพอสมควรนะมีภาวะอารมณ์หงุดหงิดไม่ชอบใจอะไรบางอย่างด้วยค่ะ ก็มีกำแพงแบบแอบแบบโมโหร้ายแอบหงุดหงิดขี้หงุดหงิดอะไรบางอย่างอยู่อะ กำลังโฟกัสสิ่งนี้อยู่ถ้าจะทักมาเล่นๆนะไม่ต้องมาอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะหรือว่าคุณบอกว่าช่วงเวลานี้ฉันอยู่คนเดียวปลีกวิเวกปฏิบัติธรรมหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการอยู่คนเดียวสันโดษเนี่ย คุณก็ไม่มีเวลาที่จะมาคบใครเล่นๆหรือว่ามาล้อเล่นอะไรอะไรประมาณเนี้ยนะพลังงานมันดุๆนิดนึงนะ <laughs> ขอไพ่เพิ่มก่อน ชาวธาตุลมตัวคุณนะรู้สึกยังไงกับเขาขอไพ่เพิ่มนิดนึงว่ามัน confirm อย่างที่ออมทำนายหรือเปล่านะ ใช่นะออมมองว่าคุณอยู่ในจังหวะที่แบบเอ้ยบ้างานอยู่ได้ด้วยตัวเองกำลังสร้างความมั่นคงใดๆให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วคุณคาดหวังนะคะที่จะได้เห็นความสัมพันธ์ในเชิงที่จะมั่นคง ชาวธาตุลมนะ คุณก็รู้สึกได้อะว่าเอ้ยถ้าจะกลับมานะคะหรือว่า ถ้าเกิดว่าเรายังปฏิสัมพันธ์กันอยู่ก็มันก็ต้องดูจริงจังหน่อยนะไม่ใช่มันเล่นๆนะอะไรเงี้ย พลังงานชาวธาตุลมดูเป็นคนจริงจังแล้วก็โฟกัสอะนะ เพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ถ้าเกิดว่าคุณยังต้องการเขาอะคุณคงจะดีลกับเขาในเชิงค่อนข้างจริงจัง <laughs> นิดนึงนะพลังงานดุๆหน่อยค่ะ บางคนชาวธาตุลมที่มีคนใหม่อะ พลังงานมันก็ขึ้นมาในเชิงคุณกำลังตั้งหน้าตั้งตาสร้างความมั่นคงให้ตัวเองนะหรือว่าคุณกำลังตั้งหน้าตั้งตาแบบ กำลังเขาเรียกว่ากำลังมีความชัดเจนกับความสัมพันธ์หนึ่งที่มั่นคงมากๆแบบนี้ก็ได้นะคะ เอาละก็คงจะเป็นประมาณนี้นะคะโอ้20นาทีแล้วเหรอ เร็วมากเลยอ่ะ21นาทีแล้วอะ ขอข้อความจากเขาค่ะ เขาคนรักเก่าของชาวธาตุลมมีอะไรอยากจะบอกชาวธาตุลมบ้างค่ะ คนรักเก่าของชาวธาตุลมมีอะไรอยากจะบอกกับคุณ กลับมาได้ไหมกลับมาได้ไหม พลังงานของเขามีในเชิงเหมือนตัดไม่ได้ขายไม่ขาดอยู่ แล้วก็อยากจะทำให้มันดีขึ้นใช่ที่ออมอ่านไปก่อนหน้านั้นไงที่ เขา พลังงานค่อนข้าง confirm ขึ้นมาในทิศทางที่ว่าเขาต้องการเห็นอะไรที่มันดีขึ้นกว่าเดิมก็เป็นไปได้ว่า ลึกๆแล้วเขาอาจจะอยากให้คุณกลับมาก็ได้นะ เจ้าชู้นะเธอไหวมาเธอไหวไหมอ่ะเขาอาจจะบอกว่าตัวเขาเองก็มีความเจ้าชู้อยู่เหมือนกันนะถ้ากลับมาเธอรับได้ไหมรักนะแต่ไม่แสดงออกนะคะอย่างที่บอกเขาก็เป็นตัวตัวเองเช่นเดียวกันมี safe zone แล้วอยู่ในช่วงวุ่นวายสับสนคนเยอะหรือว่าเขาเองอยู่ในช่วงจังหวะที่แบบเป็นตัวของตัวเองสับสนใจมากๆเลยว้าวุ่นใจเกี่ยวกับคุณก็ได้ เขามี safe zone ที่เขาไม่ได้แสดงออกแต่จริงๆอ่ะเขารักคุณและอยากได้คุณกลับมานะ หึงนะห่วงนะรู้หน่อยเซ เอาหึงหวงด้วย <laughs> ทักมาหาหน่อยได้ไหมงับเขารอให้คุณทักไปปะจ๊ะชาวธาตุลมจ๋า เพราะว่า แต่ออมก็เข้าใจ moment เนี้ยคือต่างคนต่างถือดาบอะ king ดาบ queen ดาบขึ้นมาแต่ king ถ้วยและ queen ถ้วยก็ขึ้นมาเช่นเดียวกันคือรักนะ แต่ไม่แสดงออกทั้งคู่หรือเปล่าหรือรักนะแต่มีกำแพงทั้งคู่หรือเปล่า เพราะคำว่าคนรักเก่าแสดงว่าพวกคุณต้องจบกันไปแล้วมันต้องมีประเด็นนะคะใต้สำรับฉันจะติดต่อคุณไปในเร็วๆนี้แสดงว่า ถ้าเขารอจนชาวธาตุลมไม่ติดต่อไปเขาอาจจะเป็นฝ่ายติดต่อมาหาคุณนะคะ โอเคก็เป็นประมาณนี้นะจ๊ะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากออมนะคะฝากกดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับออมด้วยนะจ๊ะ ใครอยากสนับสนุนช่องนะคะใต้คลิปนี้จะมีเบอร์บัญชีของออมอยู่นะคะสามารถโอนมาโดยตรงได้เลยนะคะจะแปะสลิปหรือไม่แปะก็ได้แล้วแต่เลยนะคะยอดตอนนี้คือ 1,200 นิดๆนะคะขอบคุณสำหรับทุกๆการสนับสนุนนะคะใครสนใจเซรั่มและสบู่หน้าทองนะจ๊ะเซรั่มและสบู่หน้าทองแถมสีผึ้งปฐมังหน้าทองนะจ๊ะ เซตนี้ก็ลองดูรายละเอียดใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะมีแค่99เซตหมดแล้วหมดเลยวันนี้ลาชาวธาตุลมไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย